พี่ยามันหลุมเว้ย อันนั้นไปไหนละเอาให้เธอรับบ่ เอามา
มีดบ่
ไม่ต้องมีดไม่ต้องมีดน่ากลัวเดี๋ยวเอาลูกมันก่อน
เดี๋ยวเอาอะไรมาใส่แป๊บนึง
อุ้ยมะกอสุกด้วยนะนี่เธอเลิศว่ะอุ้ยอ้าว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หยุดวันว่างนะคะของดอกอ้อนะคะก็กิจกรรมนะคะนี่แหละค่ะชีวิตกิจกรรมประจำวันนะคะของแท้แน่นอนค่ะคือไม่ได้ไปทำงานเราก็จะอยู่บ้านทำนู่นนี่นั่นแต่ที่แน่ๆฉันไม่มั่นใจเฮียจอยเลยเว้ย ตาเอ้ยนี่ไม่ต้นแหน่นบลูกนี่สิปิดบักฮุงค่ะพี่น้องบักฮุง ห้องจุ๋ยบอกว่าห้ามปลูกบักฮุงไว้เฮือนมันมียางแนวเป็นยางห้ามปลูก ฉันว่าสิตัดหลายเทื่อแล้วแต่ว่า ฉันอยากกินหน่วยมันฉันก็เลยบอกให้ตัดตอนนี้ค่ะสิปิดมันออกมาตำนะคะบักฮุงพันหน่อยนะคะหน่อยเนี่ยในค่ะ หน่อยจะมีใหญ่ๆคือคือเจ้าของนี่แหละค่ะ ใหญ่ๆก็คือใจใหญ่ค่ะพี่น้องอ่ะ
เอาออกหมดเลยเหรอ
เลิศ พี่จะตัดหมดเลยแต่ว่าเสียดายเนาะ
ถึงยังนะ
เราไปปลูกที่อื่นเอา เนี่ย ดูค่ะทุกคนอืม
ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งขึ้นไป
ไปอีกเหรอ หมด ตกนี่เธอสิรับเป็นบ่
ขึ้นไปอีก
โอ้ยพ่อแล้ว อืมนั่นหยานอ่ะ
อุ้ยจอยเยอะมากเลยนะเนี่ยมึงเดียวมันดกดกค่ะพี่น้องโอ้โหสิตัดทิมมานี่สิคือบ่ล่ะฮะ สิตัดทิมปะจอยมันตัดมานี่ปะจอย ตัดมานี่บ่ ตัดเลยใช่ไหม เอาไงตัดเลยนะจอยเนาะ มันขึ้นใหม่อยู่ใช่ไหม มันไม่ขึ้นใหม่พี่ไม่ปลูกแล้วพี่ไม่อยากปลูกมะละกอ นี่มันมีอ๋อมันมีต้นกล้วยนี่หว่า ไหนต้นกล้วยไหน อืม อันนี้กล้วยสวยงาม อืมเยอะมากเลยทุกคนดูสิทำไมไม่ได้เก็บเป็นวันที่เราไปถ่ายละครเนาะไปตำให้คนกินเนาะ ขึ้นไปอีกเหรอเป็นดกมากเลยนะข้างบนน่ะ
โอ้ย
ขึ้นไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ อ่ะอ่ะ โอ้ย กิจวัตรประจำวันพี่น้อง สิตัด
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
สิตัดต้นบกฮุงนะคะโดกโดกบกฮุงแม้ว่าเสียดายแต่ก็ต้องตัดเหลือเยอะมากเลยนะทุกคนทั้งบนเนี่ย ดูสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ป๊าดเป็นยี่สิบหน่วยผลไหมเฮ้ย
นี่มาตัดเอาพอแล้วแหละ
ตายตาย อ่ะอ่ะ เราต้องบักต้นมะละกอลงแล้วอ่ะพอละ
อืม มาได้เยอะเลยค่ะทุกคนแต่ตอนนี้จะให้เฮียจอยนะคะ เอามีดมาเฮียจอยมาโค่น อะไรล่ะ พับยังไงเนี่ย มาโค่นบันได ลงก่อนไหนมีดอยู่ไหนจอย อ่าพักลงมาเนี่ย
แต่จริงๆมันต้องตัดต้นต้นปลายก่อนมันจะได้ไม่ขนลงนะ เพราะไม่ต้องไปตัดปลายก่อนไหมเธอ เอามาเป็นวักเลยเถอะนะ
เอาเลยไหม
โคนต้นบักฮวงบักฮุงค่ะพี่น้องอืมให้มันลงข้างผุนด้วยพ่อพ่อตัดนี่ก่อน นี่แม่มึงสิบอกมานี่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 
รู้แต่หนูกันแล้วว่ามันจะล้ม
นี่สินะ นี่
มามามา
ตัดสิ นะ ให้มันตัดไปทั้งผุนฮะ
พี่มันไม่โดนไฟเหรอวะ
ก็นั่นแหละจับไว้สิ
เอาพี่ไปจับมา
ไม่เธอต้องจับอ่า
อ่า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  แขนนูน
เธอขึ้นข้างบนไหม
เอาลงต่ำไม่ได้เหรอมานี่มาหนูจะฟันเอง
นี่นี่เธอเธอมันคนไปทางนู้นแล้วเธออย่าให้มันถูกไฟนะ
หนูก็กลัวโดนไฟ
โอ้ยบ่หนักแน่นคือฉันเลยบ่พานบ่พานบ่ได้ดอกผัวเนี่ยกลัว
หนูกลัวมันโดนไฟ
บอกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเออเออได้ได้ได้ออกงับงับมานี่ เออได้อยู่เว้ยผัว เลิศ นี่ครับไปดูผลงานเฮียจอยเฮียโอ้ยมึงเนี่ย
เอาไว้อย่างนี้แหละนี้
ดกดกมึงเนี่ยพี่น้อง
นี่เอาไว้อย่างนี้แหละ
บอบอบอเอาไว้จังไหนมันนี่มาตัดออกก่อนนี่ เธอต้องมาเคลียร์ตรงนี้ออกให้ฉันก่อน บอกจะบอกฟันแบบนี้ฟันแบบนี้เบิ้ง ฟันทั้งนั้นเบิ้งออกไปยับไป นี่ นักแน่นเข้าไป สิ เอาออกมาเนี่ย
อย่า
บอจับที่ละจับฉันหูอยู่เออ
มามาเดี๋ยวปวดแขนอีก
อืม เล่นหล่มอยู่บนมือเมื่อวานละครไปปวดยัง อืม อืม
พอแล้วหนูจะหักมัน
อืม หักไปทั้งผุนนะ
ไม่ได้
มันแน่นมันแน่นเหงามันแน่นเนาะเออละ หักไปทั้งพุ่นที่เลยหักมาทั้งพี่ บ่ เบิ่งเบิ่งอย่าสิบอกมึงโทษโทษโทษเด้อนี่เอาไปนี่อย่ามันถือพักจิ๋วฉันเด้อมันสิตาย ระวังถือมือเออเนี่ยค่ะทุกคนเอาละค่ะกิจกรรมวันนี้นะคะดอกอ้อบักต้นบักฮุงอยู่เฮือนค่ะ อันเพิ่นบอกว่าฮวงจุ้ยบอกว่าห้ามปลูกของมียางไว้อยู่เฮือนก็เลยต้องตัดออกนะคะก็เลยแต่เสียดายแต่ก็ไว้จะไปซื้อตลาดมาตำเอานะคะแต่ว่าต้องไปปลูกอยู่ไร่อยู่นาใดแต่ห้ามปลูกอยู่เฮือนว่าซั่นนะคะก็เลยต้องตัดออกนะคะเพราะฉะนั้นมันต้องคลีนอะไรทุกอย่างที่บ้านนะคะเพราะว่าเราอะ
ต้องเก็บกวาดนั่นโน่นนี่นะคะข้างบ้านนั่นโน่นนี่ยังหลายแห้งค่ะพี่น้องแต่ว่าไม่อยากเห็นสภาพมันหกแห้งนะคะเอาละค่ะทุกคนถ้าใครมีกิจกรรมดีๆก็มาแชร์กันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดแห่ง แห่งวันความสุขของทุกคนนะคะฉันเป็นวันหยุดของฉันวันหนึ่งนะคะบุบาพาเพื่อนสบายสบายสไตล์ดอกอ้อนะคะก็เอาเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆที่อยู่บ้าน รีแลกซ์ ทำงานบ้านซักผ้ารีดผ้า ทำความสะอาดบ้านเดี๋ยวเราจะไปทำอาหาร อีกนะคะเดี๋ยวจะไปออมต่อนะคะสู้พี่น้องกินนะคะสำหรับวันนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกๆอาชีพนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ